อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วัน
น้ำมนต์
เวลา
น้ำมนต์
ให้มันหมุนช้าๆแล้วเดินไปกับมัน
จะไปไหนน้ำมนต์ น้ำมนต์นี่ ลงมา
ปล่อยนะ
ลงมา นี่คิดจะทำบ้าอะไร
แล้วพี่พาเหรอคิดจะทำบ้าอะไร
เธอนั่นแหละทำอะไรไม่รู้จักคิดเลยอ่ะนี่ทำไมเป็นคนที่เอาแต่ใจได้ขนาดนี้ไม่นึกถึงคนอื่นเขาบ้างเลยหรือไง
ก็น้ำมนต์เป็นห่วงพี่นอมนี่
แต่เธอต้องรู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของเธอเรื่องส่วนตัวไว้ก่อนก็ได้ นี่ถ้างานนี้จบเมื่อไหร่อ่ะเธอจะไปไหนพี่จะไม่ห้ามเลยนะ และไหนบอกว่าจะมาอยู่ที่นี่เพื่อมาพิสูจน์ว่าตัวเองทำงานหนักได้เหมือนคนอื่นเขาไง นี่แสดงว่าเธอทำไม่ได้อย่างที่พูดนี่
พี่พาดก็ทำไม่ได้อย่างที่พูดเหมือนกันนั่นแหละคนอย่างพี่พาดอะไม่น่าเป็นหัวหน้าชมรมเลยไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาดถ้าไม่ให้ไปก็พูดมาตรงๆสิไม่ใช่หลอกให้น้ำมนต์รีบทำงานแล้วก็กลับคำที่หลัง วันนี้น้ำมนต์หมดความนับถือในตัวพี่พาดจริงๆ
นี่ไม่ต้องพูดมากเลยและกลับไปทำงานเดี๋ยวนี้นะ
น้ำมนต์ไม่กลับ
ถ้าน้ำมนต์ไม่กลับ ก็ลาออกจากชมรมไปซะ แล้วอยากไปไหนก็เชิญตามสบายเลย
คุณนิชา คุณคิดดีแล้วเหรอครับว่าจะเปิดโปงคุณนอมอ่ะคุณทำไปแล้วได้อะไรขึ้นมาครับ
คุณจะมาห้ามนิชาทำไมคะนิชากำลังทำเรื่องที่ถูกต้องผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็บอกว่าตัวเองเป็นแม่บ้านประนอม โกหกหลอกลวงแบบนี้เจตนาไม่ดีชัดๆ
ถ้าคุณรู้ว่าคุณนอมเป็นใคร คุณจะต้องเสียใจที่ทำแบบนี้
แล้วเป็นใครล่ะคะบอกนิชามาสิ คุณเองก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าคุณนอมเนี่ยเป็นใคร แล้วคุณก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนผู้หญิงคนนี้ปั่นหัวจนไม่รู้อะไรผิดอะไรถูก อย่าห้ามนิชาเลยค่ะ เพราะยังไง นิชาก็ต้องกระชากหน้ากากผู้หญิงคนนี้ออกมาให้ได้
คุณนิชา ต้องหาตัวคนนี้ให้เจอก่อน
ช่วยจัดดอกไม้ให้ฉันหน่อย พรุ่งนี้จะมีแขก VIP มาพัก นี่ขนาดรีสอร์ทของเรายังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะ เดือนนี้ทั้งเดือน ห้องพักก็แทบเต็มหมดแล้ว
ขอโทษนะคะ แต่ฉันคงอยู่ช่วยงานคุณต่อไปไม่ได้แล้วค่ะ คุณเก็บสร้อยไว้เถอะค่ะ มาถึงตอนนี้แล้ว สร้อยเส้นนั้นไม่มีความสำคัญกับฉันอีกแล้วล่ะค่ะ
เนี่ย เธอยังไปไหนไม่ได้ ถ้าเธอมีเรื่องอะไรก็บอกฉันได้นะ ฉันยินดีช่วยเต็มที่ ถ้าเธอไม่อยากทำงานที่บ้านฉัน จะทำงานที่นี่ก็ได้นะ
คุณปล่อยฉันไปเถอะค่ะ ฉันขอแค่นี้จากคุณ
ฉันปล่อยเธอไปไม่ได้หรอก เพราะเธอยังติดค้างฉันอยู่ ฉันช่วยชีวิตเธอไม่รู้กี่ครั้ง เธอต้องอยู่ชดใช้หนี้บุญคุณฉันให้หมดก่อนเธอถึงไปได้
ฉันคิดไม่ผิดจริงๆที่ไปจากคุณ ฉันจะบอกให้นะ คนที่ทำให้ฉันเปลี่ยนใจได้ก็คือคุณพงเทพเท่านั้น
เธอรู้จักในกรุงเทพดีแค่ไหนกัน ก่อนหน้าที่มันจะเจอเธอ มันมีผู้หญิงไม่กี่คนแล้ว
ฉันไม่สนใจ ฉันรู้แต่ว่าคุณพงเทพที่ฉันรู้จักเป็นคนที่มีจิตใจดี รักคนเป็น ไม่เหมือนคุณ คุณรักใครไม่เป็นนอกจากตัวคุณเองคุณชายบุรทัศน์
ฉันรักใครไม่เป็นงั้นเหรอ ต้องอย่างนี้ใช่ไหม ถึงจะเรียกว่ารักเป็นน่ะ
ฉันเกลียดคุณ ฉันเกลียดคุณคุณชายบุรทัศน์
ประนอม ประนอม
คุณนิชมน คุณวิ่งหนีอะไรมาครับ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หรือว่าคุณเจอคุณนิชาแล้ว
คุณนิชา คุณนิชาทำไมล่ะคะ เกิดอะไรขึ้นคะคุณกรุงเทพ
คุณนิชารู้แล้วว่าคุณไม่ใช่แม่บ้านประนอมครับ เขากำลังจะเปิดโปงความจริงกับทุกคน คุณจะทำไงต่อครับ
เรารีบออกไปจากที่นี่กันก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับคุณนิด ผมว่าคุณบอกความจริงกับทุกคนดีกว่านะครับ ไม่งั้นทุกคนจะเข้าใจผิดว่าคุณเป็นพวก18มงกุฎ ดีไม่ดีเรื่องถึงตำรวจเนี่ย มันจะยุ่งกว่านี้นะครับ
ไม่ค่ะ ฉันจะไม่บอกความจริงกับใครทั้งนั้น ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ฉันจะกลับซิดนีย์คุณพงเทพ
คุณนิด
ประนอม ประนอม
ทัดคะ
เอาไว้ค่อยคุยกันได้ไหมตอนนี้ผมกำลังยุ่ง
แต่นิชามีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับทัด
เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่บ้านประนอม ทีนี้สนใจแล้วใช่ไหมคะ ผู้หญิงคนที่ทัดคิดว่าเป็นคนดี บางทีทัดอาจจะต้องคิดใหม่ เพราะเขาไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ทัดคิด นี่ค่ะ ประวัติแล้วก็รูปถ่ายของแม่บ้านประนอมบุญเสริมตัวจริง คนที่ชื่อประนอมคนที่ทัดรู้จักตอนนี้ เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่คนดี นิชาจะโทรบอกคุณพรพันธ์
จะเพิ่งบอกใครเรื่องนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ถือว่าผมขอร้องกันแล้วกัน ถ้ายังอยากจะเป็นเพื่อนกันอยู่
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ หนูจะไม่ลืมบุญคุณอาจารย์เลยล่ะค่ะ
เรื่องแค่นี้ไม่ต้องถือว่าเป็นบุญคุณหรอกจ้ะ แล้วนี่ได้ที่พักใหม่แล้วเหรอ คงจะได้งานใหม่แล้วสิ
หนูยังไม่พร้อมทำงานในตอนนี้ค่ะ
อ้าว ถ้ายังไม่ได้งานใหม่แล้วทำไมถึงรีบย้ายออกล่ะจ๊ะ พักที่นี่ไปก่อนก็ได้ไม่ต้องเกรงใจหรอก
หนูจำเป็นต้องไปจริงๆค่ะ
เสียดายนะ เรายังไม่ได้พูดคุยกันเลยอ่ะ ฉันนะอยากจะทำความรู้จักหนูให้มากกว่านี้ รู้สึกถูกชะตายังไงกับหนูก็ไม่รู้บอกไม่ถูก
หนูก็หวังว่าสักวันหนึ่ง อาจารย์คงได้รู้จักหนูมากกว่านี้ค่ะ หนูลานะคะ
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ และถ้าต้องการความช่วยเหลือหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยกลับมาหาฉันได้ คิดซะว่าฉันนะเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง และหวังว่าเราจะได้เจอกันอีก
ค่ะ
ผมลานะครับอาจารย์
ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉัน
คุณชายคะ
นิชาบอกฉันทุกอย่างแล้ว
ที่มันขาดหายไป
บอกมาดีกว่าว่าเธอเป็นใคร